ครับอะไรนะ
โอเคครับ
ครับ
เป็นไงคะกับการแรก
ใช่ครับก็รู้สึกดีใจอย่างที่บอกว่าคือเราจะดีใจทุกครั้งเลยที่แบรนด์บอกว่าเราเพราะว่าไลฟ์สไตล์แล้วก็ ชีวิตประจำวันของเราความเป็นตัวเราอ่ะมันเหมาะกับแบรนด์ซึ่งเราดีใจมากๆที่รู้สึกว่าการเป็นตัวของตัวเองความเป็นเราอ่ะมันทำให้แบรนด์เนี่ยเลือกเราใน part แบบเนี้ยครับไม่ใช่แบบ แต่ว่ามันเลือกเพราะว่าความเป็นตัวเราตัวตนเราจริงๆแล้วก็เราก็จะ มีแบบ passion ในการทำสิ่งนั้นใช่ฮะ
DNA ความเป็นฟิล่ากับวอร์คืออะไร ยัง
กระปรี้กระเปร่า ลองสิ่งใหม่ๆแล้วก็แบบ เนี่ยขนาดสัมภาษณ์ผมก็ยังวิ่งอยู่เลย
เอาเหรอเออนะ
เท้าผมยังวิ่งอยู่เลยนะใช่เป็น
เป็น The Flash
The Flash ครับ ฟังกระฉับกระเฉง
เออ
ครับแล้วก็เราก็ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วแล้วฟีล่าก็เป็นแบรนด์ที่แบบแฟชั่นสปอร์ตก็รู้สึกว่าเหมาะกับเรามากๆครับ
ใส่ในชีวิตประจำวันแค่ไหน
ก็ทุกวันนี้ใส่ทุกวันเลยออกไปก็ใส่รองเท้าฟีล่าไปเล่นกีฬาอย่างเช่นไปเล่นเทนนิส
เออ
หรือว่าไปใช้กีฬาที่ต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่รองเท้าผ้าใบฟีล่าครับเพราะว่าใส่สบายแล้วก็จริงๆแล้วเราเล่นเทนนิสเนี่ยเราก็ใส่ฟีล่ามาอยู่แล้วแต่พอมีหลายหลายคู่หลายหลายแบบเขาเรียกว่าหลายคอลเลกชันน่ะเราก็สนุกในการแต่งตัวไปตีเทนนิสมากขึ้น
ตอนนี้ออกจากบ้านไม่เคยไม่มีฟิล่าติดตัวเลย
ไม่มีต้องมีอย่างน้อย1 ถึง 2 ชิ้นค่ะ
ถ้าสมมติแบบให้แนะนำแฟนๆเวลาเขา mix and match ชุดของฟิล่าไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยจะแนะนำเลย
ผมว่าเป็นเสื้อเขานี่ มันน่ารักมากมันไม่ใช่สปอร์ตแบบสปอร์ตจ๋าแต่ว่าคนที่ใส่ไปเดินใช้ชีวิตประจำวันอ่ะก็ใส่ได้แล้วก็รองเท้าเขาน่ารักมากยิ่งคอลเลกชันใหม่เนี่ยคือ น่ารักจริงๆครับอยากให้ลอง
อย่างใส่เวลาใส่มีใส่บ้านหม้ออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
มีนะ
หรอ
มีครับ
มันปั้นสวยกว่าเดิมไหมเวลาเราใส่ฟิล่าปั้นหม้อ
มันก็ active กว่าเดิมอ่ะ
หรอ
มันใส่แล้วรู้สึกมีพลัง
เออ
รู้สึกแบบ การใช้แรง
เออ
เพิ่มขึ้น3 เท่า
อืม หม้อไปนั้นคือสวย
สวยเลยสวยเลยฮะ
เออ นะโอเคงั้นฝากแฟนฟิล่ากับแฟนเลยค่ะ
ก็ฝากนะครับ ฟีล่านะครับอยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆอาจจะเหมาะกับคุณแล้วก็ใส่แล้วมันจะรู้สึก active มากๆครับอยากให้ลองไม่ใช่เฉพาะใส่เพื่อไปเล่นกีฬาแต่ว่าฟีล่าเนี่ยก็คือใส่ใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วก็รองเท้าเขาดีมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสจริงๆครับ
ใครใส่ออกมาจากบ้านที่วอร์วนรัตน์สบตาแน่นอน
ผมหันเลยใครใส่มาผมหันเลยเฮ้ยเป็นเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
เอา
ใช่
โอเค ครับ อ่ะถามถึงซีรีส์หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็จบไปแล้วปิดกล้อง
ยัง
จบแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงแบบว่าปิดกล้องไปแล้วก็
ละคร
เรียกได้ว่า ไปเช็ค feedback ดูรู้สึกว่า คนดูรู้สึกว่าเข้มข้นรู้สึกว่าเขาดูแล้วแบบตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเข้มข้นมาก แล้วมันครบรสมากๆครับก็ดีใจมากๆ ที่กระแสตอบรับดี ครับ
คุณไฟหายเหนื่อยยังคะ คุณไฟหายเหนื่อยยัง
ยังเหนื่อยอยู่
ยังขาดเหนื่อยอยู่เหรอ
ยังมีเหนื่อยตกค้างอยู่แต่ว่ารู้สึกมีกำลังใจแล้วรู้สึกดีใจมากๆคือ การเป็นนักแสดงอ่ะ แค่ผลลัพธ์คนดูชอบอ่ะแค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันสำเร็จในใจแล้วอ่ะครับ แล้วก็นั่นแหละเป็นบทบาทใหม่แล้วก็ท้าทายมากๆก็คือพอทำออกมาแล้วมันกระแสตอบรับไปในทางบวกผมรู้สึกดีมากใจฟูค่ะ
เส้นทางใกล้แสงเหนือยังคะ ได้ยัง
เรียกได้ว่า ก็เปิดมา2 EP ก็เทรนโลก2 EP อ่ะที่1เทรนโลก2 EP เลยครับก็สุดยอดมากๆนะ คือไม่ได้คิดไม่ฝันเลยว่า เปิดมา2 EP แล้วแบบ เทรนโลกเลย2 EP
เป้าหมายมันคือยังไง
ต้อง
เป้าหมายคืออะไร
เป้าหมายที่จะไปแสง
ที่จะไปแสงเหนือได้
ก็คือไปท้าผู้จัดการไว้นะครับว่าถ้าเกิดได้เทรนโลก5
เหนือ
EP เขาจะออกค่าใช้จ่ายการไปดูแสงเหนือให้กับเรา นะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่า
ไป2แล้ว
ได้นะ
จริงๆจะนับ Final Trailer นะ แต่ว่าสงสารเขาเพราะมันใกล้แล้ว
มีต่อรองไหมสมมติแบบทุก EP มันขึ้นล้านหมดอย่างเงี้ยมันจะได้มากกว่าเทรนไหมยังไงไหม
เออ
แค่ที่1เทรนโลกเขาก็ปาดเหงื่อนะ ใช่ก็ยังไม่มีการต่อรองใดๆก็ พอซีรีส์มาเราก็แบบพร้อมใจกันดูแล้วก็คือเรายังชอบเลยอ่ะคือชอบ character ชอบเนื้อเรื่องทุกอย่างของซีรีส์ JACKANDJOKER ครับ
เราได้ไปอ่านที่แบบเขาบอกว่าคนนอกด้อมก็แบบดูแล้วชอบมาก
อ่านครับอ่านเยอะเลย คือเรา เวลาว่างเราหมกตัวอยู่กับ #JackAndJoker EP 1 EP 2 อะไรต่างๆเยอะมากก็เห็นคนดูแบบมันเป็นซีรีส์แนวใหม่มากๆคือเป็น comedy แล้วบางคนก็บอกว่า เออมันเป็นเบียวแต่เป็นเบียวที่สนุก
เออ
เออใช่เราตอนอ่านบทเราก็คิดอยู่เหมือนกันเฮ้ย นี่มันซีรีส์หรือมันแอนิเมะเนี่ย แต่พอเราเล่นไปแล้วเรารู้สึกว่าคนดู รู้สึกว่าดูแล้วมันสนุกอ่ะคือมันนั่นแหละประสบความสำเร็จแล้วครับ
อย่างนี้เราวิเคราะห์ตัวละครด้วยนะว่าแบบทำไมคนนั้นต้องอย่างนั้นคนนั้นต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เขาแบบมีวิเคราะห์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยตามอะไรแหละ
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่า ทั้ง production ทั้งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับคือเข้าใจเขาเลยว่าเขาต้องทำงานละเอียดกับแต่ละตัวละครมากๆการมีพื้นเพการปูพรมอะไรอย่างเงี้ยคือมันตอบทุกอย่าง ในการ ในการแสดงหรือว่าเนื้อเรื่องอยู่แล้วอะครับ ทุกคนจะเห็นแล้วก็เข้าใจเลยว่าชีวิตของตัวละครคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง คือเขาเรียกว่าแบ่งส่วน part ของตัวละครได้ดีมากๆครับ ทุกคนจะเข้าใจว่าตัวละครเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแจ็คกับโจ๊กเกอร์ แต่ว่าหลาย ๆ ตัวก็มีปมชีวิตเหมือนกัน ครับ
แล้วเรื่องทิ้งท้ายเวลาสุดหวานมากไปถึงหน้าคุณหวานมาก
หวานมาก ผมไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
อ๋อ
ตอนโพสต์ก่อนที่ EP 2จะ on เนี่ยทุกคนไม่เชื่อผมนะครับว่าตอนจบนั้นหวานมาก
เออ
EP แรกอาจจะขม แต่ว่าตอนจบ EP 2หวานแน่นอน ไม่มีใครเชื่อ
เออ เออ
สุดท้ายหวานจริงฮะ หวานแบบเลิศ
เออ
เลิศ
ขออีกรอบนะคะ
เลิศ
เออ
ค่าได้ค่า เอางี้
inner ตอนได้แต่งลุคนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มาเลยครับ พอเราเริ่มมีผมยาวอะ
อ่า
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว มันจะเริ่มห่วงสวยกันแล้ว
เออ
ฮะ
ไม่เป็นที่คนหล่อแล้วเหรอเป็นที่คนสวย
ใช่คือ มันจริงๆต้องบอกว่า makeup เขาเก่งมากๆ แล้วก็ costume อะไรเขาเก่งมากๆ คืออย่างที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันท้าทายความสามารถของผมมากตรงที่การปลอมตัวเป็นแต่ละ character เราต้องเป็นให้ชัดเจน แล้วก็ ระยะเวลาในการถ่ายอ่ะบางที ไม่ได้ถ่ายเฉพาะตัวเนี้ย บางทีเราต้องสับเป็นโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชันปกติอีก การทำงานกับตัวละคร การที่ต้องก่อนถ่ายทำเราต้อง sync กับตัวละครอ่ะ มันสำคัญสำหรับผมมาก ทุกคนในกองก็จะเห็นการกิริยาอะไรแปลกๆจากผมที่แบบตอนแต่งตัวเป็นการปลอมตัวแล้ว ผมก็จะทำแต่นะมันคือ ความเข้าใจของผมว่าเวลาทำอย่างนั้นแล้วเราจะเล่นได้เป็นตัวนั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
มันหวานเพราะลูกปิดกล้องไหมจ๊ะ หวานหวานเป็นลูกปิดกล้องไหมจ๊ะ
รอดู EP 3ได้เลยครับ
มันแจ็คกว่านั้นอีกเหรอ
รอดูได้เลยครับคสขอ่ะ
เออขอ
คสข
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ